ถ้าใครกำลังคิดอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ลองฟังแนวคิดจากคุณย่ายวงทองชุมทวาร คุณย่าวัย แปดสิบห้า คนนี้ดูได้ เธอคือเจ้าของภัตตาคารร้านอาหารชื่อดังในสุราษฎร์ธานีอย่างลัคกี้ภัตตาคาร ที่เรียกได้ว่าเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆ คือเริ่มจากการเป็นลูกจ้างร้านอาหาร จนได้กลายเป็นเจ้าของภัตตาคาร การันตีด้วยรางวัลมิชลินไกด์ล่าสุด ซึ่งถ้าให้พูดถึงร้านอาหารที่เก่าแก่ในสุราษฎร์คงหนีไม่พ้นร้านนี้แน่ๆ เพราะมีความโดดเด่นที่เมนูอาหารจีน อาหารใต้และอาหารพื้นถิ่น ที่ไม่ใช่แค่โดนใจคนพื้นที่เท่านั้น ยังโกยคะแนนจากบรรดานักเดินทางที่ชอบแวะมากิน โดยเฉพาะเมนูอาหารใต้แท้รสจัดจ้านสำหรับจุดเริ่มต้นของร้านดังนี้ทายาทเจ้าของภัตตาคารอย่างภูมิ ปวริศ ไชยชำนิเล่าให้ฟังว่าครอบครัวของเขาเปิดลัคกี้ภัตตาคารตั้งแต่ปี สองห้าสองห้า มาถึงตอนนี้ก็นานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว และก่อนจะมาเป็นลัคกี้ภัตตาคาร คุณย่าต้องออกไปทำงานเป็นลูกจ้างร้านอาหาร และด้วยรสมือของเธอทำให้คุณย่าได้เป็นมือหนึ่งในครัวร้านอาหารชื่อดังแห่งหนึ่ง จากนั้นคุณย่าก็เริ่มเก็บเงิน จนเก็บได้สำเร็จก้อนหนึ่งในวัยอายุไม่ถึง สี่สิบ และตัดสินใจมาเปิดร้านขายข้าวแกงเล็กๆของตัวเอง ด้วยความตั้งใจบวกกับรสมือที่ผ่านประสบการณ์การทำอาหารในร้านชื่อดังมาทำให้ร้านข้าวแกงเล็กๆของคุณย่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี จนสามารถพัฒนาขยับขยายขึ้นมาเป็นภัตตาคารเหมือนอย่างทุกวันนี้ ที่น่าทึ่งคือแม้คุณย่าจะมีอายุ แปดสิบห้า ปีแล้ว แต่อายุไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการทำงานเลยแม้แต่นิดเดียว คุณย่ายังคงให้ความสำคัญกับการดูแลภัตตาคารด้วยตัวเอง และหลายครั้งคุณย่าก็ลงมือทำอาหารเอง ซึ่งทุกเมนูของลัคกี้ภัตตาคารเป็นสูตรที่คุณย่าออกแบบและลงมือทำด้วยตัวเองมาก่อน ถึงทุกวันนี้แม้ว่าจะมีลูกๆหลานๆมาช่วยดูแล และมีพนักงานมาช่วยในครัว แต่สูตรต่างๆก็ต้องทำตามแบบเดิมเหมือนกับตอนที่เปิดร้านใหม่ๆ นอกจากนี้ทายาทอย่างภูมิยังบอกอีกว่า ทุกวันนี้คุณย่ายังคงไปจ่ายตลาดด้วยตัวเอง เพื่อจะได้วัตถุดิบที่สดใหม่ทุกวัน และด้วยความคงเส้นคงวาของรสชาติอาหาร ความพิถีพิถันทุกขั้นตอนแบบนี้นี่เอง ที่ทำให้ร้านลัคกี้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอย่างยาวนาน และทางร้านยังเปิดบริการจัดส่งทั่วประเทศตามคำเรียกร้องลูกค้าด้วย ในส่วนของเมนูยอดนิยมก็มีหลายเมนูด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นแกงเหลืองปลากระพงยอดมะพร้าว แกงไตปลา ปลาดุกทอดกรอบผัดเผ็ด ปลากระบอกทอดขมิ้น ใบเหลียงผัดไข่ ต้มส้มปลากระบอก ปลาจาระเม็ดหม้อไฟ หัวปลาต้มเผือก และอีกหลากหลายเมนู นอกจากรสจัดจ้านตามแบบฉบับอาหารใต้ที่โดนใจทั้งคนในพื้นที่และนักเดินทางแล้ว ล่าสุดร้านแห่งนี้ยังได้รับการการันตีความอร่อย ผ่านรางวัลมิชลินไกด์ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งทายาทในอนาคตที่กำลังจะเข้ามาดูแลธุรกิจครอบครัวแบบเต็มตัว บอกถึงความรู้สึกที่ได้รับรางวัลนี้ไว้ว่า เป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจอย่างมาก เพราะนอกจากจะสะท้อนว่าคนทั่วโลกให้การยอมรับแล้ว ยังเป็นรางวัลที่ไม่ได้ไปขอจากใคร แต่ได้รับมาเพราะมีคนแอบมาชิม โดยที่ทางร้านเองก็ไม่รู้ว่าเขาพิจารณาจากอะไร หรือเมนูไหนที่ได้รางวัล แต่ยิ่งภูมิใจและช่วย confirm เสียงดังๆอีกเสียงว่าถ้าไม่ดีจริงก็คงจะไม่ได้รางวัลนี้อย่างแน่นอน